นี่หลับสวยมากมาเบล
Almost heaven,
ที่แบบ pro player อะ
West Virginia,
มัน
Orange Mountains,
มันอย่าง feel ร้านเหล้าเลยว่ะ เอ้ยเอ้ย
River.
Let's go
สมกับชื่อ
Life is older,
เออสมกับชื่อ Izakaya ดีเนาะ
older than the
เปิดนะฟีฟ่าลีกอะ
tree,
ไอ้น้องเติมน้ำแข็ง
younger than the mountains,
โต๊ะ A3 หน่อยน้อง
ได้ครับพี่ได้ครับ
rolling like a breeze.
น้ำแข็งโต๊ะ A3 หน่อยน้อง
Country road, take me home
ขอนักเก็ตด้วยกับแก้มเหล้าเว้ย
นี่ไงก็ถือว่าดูโอว่าเป็นนูบอลไปแทนก็ได้
to the place I belong.
มันไม่มีกับแก้มมาดิ
เย้
West Virginia,
เลยเหรอ
Mountain Mama,
มา
take me home,
เดียว
country road.
ไม่เสียงแบบว่าไม่ตัดแล้วอะ
ที่ แล้วแบบเสียง Discord แบบ
เห็นไหมใครตัดวะ
เสียงแบบเสียงไมค์ Discord แบบว่ามัน